ต่อไปคุณประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตรครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตรผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ขอหรือท่านประธานเรื่องได้รับความร้องเรียนจากประชาชนพื้นที่เขตหกสงขลาผ่านคุณที่วัดดำแก้วตัวแทนพรรคก้าวไกลเรื่องอ่างเก็บน้ำคลองหีบหมู่สี่บ้านชายครวนตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลามีความตื้นเขินสภาพแห้งแล้งเร็วส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำประชาชนที่ใช้น้ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครัวเรือนซึ่งเคยมีการนำเสนอขุดลอกและปรับปรุงต่อกรมทรัพยากรน้ำแล้วไม่คืบหน้าฝากกระทรวงทรัพยากรด้วยครับสองสภาวะเศรษฐกิจชายแดนสะเดาเป็นด่านนอกที่ด่านนอกและปะดังเบซานะครับได้รับผลกระทบจากการปิดด่านไม่ให้ประชาชนทั้งสองประเทศข้ามไปมานับตั้งแต่มีโควิดระบาดประชาชนอยากให้ ทราบความชัดเจนของรัฐบาลว่ามีนโยบายและแผนงานหรือระยะเวลาการเปิดด่านอย่างไรขอให้รัฐบาลชี้แจงประชาชนในพื้นที่โดยด่วนซึ่งแม้จะเลี้ยงไก่สองตัวตามที่นายกแนะนำแล้วก็ไม่ได้ผลครับเรื่องที่สามครับมีการบุกรุกที่ดินออกโฉนดในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีหาดคลองสนห่างจากสำนักงานอุทยานแห่งชาติแค่ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเป็นข่าวโด่งดังมาแล้วทำไมรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรถึงเงียบและจะมีกองถ่ายหนังต่างประเทศเข้าขออภิสิทธิ์ปิดพื้นที่ถ่ายหนังที่อ่าวนางที่ถ้ำพระนางปรับแต่งพื้นที่ผิดกฎหมายอุทยานสร้างปัญหาทำลายธรรมชาติชายหาดซ้ำรอยอ่าวมาหยาอีกนะครับต้องขอบคุณผู้ว่ากระบี่ท่านพุทธิพงศ์ที่มีหนังสือถึงปลัดกระทรวงแต่รัฐมนตรีก็ยังต้องไม่อนุมัติด้วยนะครับมีการละเมิดสิทธิ์ของนักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปและฝากถึงฟิล์มบอร์ดด้วยนะครับอย่าหิวเงินจนลืมหลักการเพราะมีการไถหาดตัดต้นไม้ย้ายทรายย้ายต้นไม้ขุดหลุมทำลายระบบนิเวศมาแล้วมากมายฝากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับอย่าเอาข้ออ้างบุญคุณของกองถ่ายหนังเรื่องประชาสัมพันธ์พื้นที่หรือแอบมาสร้างฉากลงทุนแล้วเอามาอ้างอีกนะครับว่าสร้างฉากไปแล้วลงทุนแล้วจะต้องลงมือทำ ทำการถ่ายหนังเพราะฉะนั้นขอให้มีการทบทวนโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ขอบคุณครับ